สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจาะลึกมวย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องไว้ด้วยนะครับ รถถังจิตเมืองนนท์ เจ้าคือไอดอลของค่อยเด้อ นักชกประวัติศาสตร์ของลาวประกาศ เจ้าคือไอดอลของค่อย ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย นักชกประวัติศาสตร์คนแรกของลาวที่ขึ้นชกในรายการวันลุมพินี พร้อมทั้งคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาท หรือ สามแสนห้าหมื่น บาท หรือคิดเป็นเงินลาวนั้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านกีบ ได้สำเร็จ เจ้าตัวเผยถึงแรงบันดาลใจในการชกมวย รวมทั้งถึงสไตล์การชกอันดุดันมาตั้งแต่เด็กๆนั้นก็เพราะว่าได้แม่แบบมาจากรถถังจิตเมืองนนท์นั่นเอง แสดงให้เห็นว่ารถถังจิตเมืองนนท์ไม่ใช่เป็นแค่ขวัญใจสำหรับแฟนๆมวยชาวไทยเท่านั้น แต่รวมถึงคนทั้งโลกข้ามไปถึงเหล่านักสู้ด้วยกันก็ยังปลาบปลื้มถือเป็นแบบอย่างอาทิเช่น โจฮัน กาซาลี ดาวรุ่งวัย สิบหก ปี ชาวมาเลเซียนั้น ผู้ได้สัญญาไปชกในรายการใหญ่ ยังเดินทางไปชื่นชมรถถังถึงบ้าน และล่าสุดลำน้ำโขง นักชกประวัติศาสตร์ของลาว ก็ไม่แคล้วประกาศว่ารถถังคือไอดอลของเขา สำหรับข้อมูลของลำน้ำโขงนะครับ ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย นักมวยไทยชาวสปป.ลาว วัย ยี่สิบสอง ปี สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักชกลาวคนแรกที่ขึ้นชกในรายการวันลุมพินี และสามารถคว้าโบนัสวันซูเปอร์น็อกเอาท์มูลค่า สามแสนห้าหมื่น บาท หรือเกือบๆ สองร้อย ล้านกีบนะครับ จากการชนะน็อกคู่ชกชาวไทย สำออยน้อย ต่อผู้สุวรรณ ในรายการแข่งขันวันลุมพินี สามสิบเจ็ด เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย เกิดที่เมืองหลวงพระบาง สปป.ลาว เริ่มต้นฝึกมวยตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ และเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุได้ สิบห้า ปี เคยคว้าแชมป์หลายรายการในประเทศไทยและสปป.ลาว แดเนียล โรดริเกซ ซุปตาชาวโดมินิกัน ที่เพิ่งจะโชว์ฟอร์ม ป้องกันแชมป์ราชดำเนินในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่ยกแรกก่อนจะประกาศเป้าหมายหลังชกออกมา โดยแดเนียลนั้นต้องการที่จะปราบรองแชมป์ในอันดับ แบบให้สิ้นซากกวาดให้เกลี้ยงแรงกิ้ง และสถานีต่อไปคือการเจอกับตะวันฉาย พี เค แสนชัย มวยไทยยิม และถ้าได้เจอกันจริงๆนั้น แฟนๆคิดว่าน่าดูหรือเปล่า แต่ตอนนี้น่ะคงต้องให้เจ้าของยิมอย่างซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน เจอกับตะวันฉายไปก่อน หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันอีกที สำหรับผลงานล่าสุดนะครับของโรดริเกส เมาหมัดยืนไม่ได้แดเนียลจัดหนักสอนขาว ป้องกันแชมป์ยกแรกศึก อาร์ ดับเบิลยู เอช โดยไฟต์นี้นะครับได้รับการจับตามองอย่างเป็นพิเศษ เนื่องจากมีการเดิมพันเป็นการป้องกันเข็มขัดแชมป์เวทีมวยราชดำเนิน รุ่นซูเปอร์เวเทอร์เวทของนักชกชาวสวิตเซอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปี ที่ฟอร์มกำลังจัดจ้าน อย่างไรก็ตามนะครับ เกมการชกจบลงเร็วเกินคาดเมื่อแดเนียลโรดริเกสนะครับ ปล่อยหมัด หนึ่งสอง เข้าปลายคางเต็มๆ ส่งซ้อนขาวทรุดลงไปกอง แม้จะพยายามลุกมาสู้ต่อ แต่ก็มีอาการเมาหมัดจนสุดท้ายกรรมการยุติการชกไปในที่สุด งานนี้นะครับหลังจบไฟท์แฟนมวยส่วนใหญ่นะครับถามหาคนประกบคู่มวยทันทีนะครับ เนื่องจากมองว่าซ้อนขาวชอห้าพยัคฆ์ผู้ท้าชิงชาวไทยนะครับไม่สามารถที่จะสู้ได้ ขณะที่บางส่วนนะครับก็มองว่าแดเนียลโรดริเกสนั้นคือของจริงในรุ่นนี้ ความคืบหน้าล่าสุด รถถังสุดปลื้ม เมสซี่ส่งมอบของขวัญพิเศษให้ ฝันสักวันจะได้เจอตัวจริง รถถังจิตเมืองนนท์ยอดนักชกชื่อดังของไทย สุดปลื้มเต็มพิกัดเมื่อได้รับการส่งมอบเสื้อแข่งขันของลีโอเนลเมสซี่ ดาวเตะชื่อดังก้องโลกของชาวอาร์เจนตินา ซึ่งปัจจุบันนั้นเขาค้าแข่งกับสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา และได้ส่งเสื้อพร้อมกับลายเซ็นข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้กับกำปั้นไทยรายนี้ รถถังจิตเมืองนนท์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เป็นภาพเสื้อแข่งขันสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ปักชื่อและหมายเลขสิบของลีโอเนลเมสซี่พร้อมกับลายเซ็นและชื่อของรถถังที่เจ้าตัวนั้นได้รับพร้อมกับข้อความระบุว่าฝันของผมสักวันจะไปยืนถ่ายรูปกับคุณเมสซี่ขอบคุณที่ดูผมต่อสู้และเจอกันในวันข้างหน้าครับ สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับสืบเนื่องมาจากยัสซีนซูเอโกบริการส่วนตัวของเลโอเนลเมสซี่ที่ทำหน้าที่ปกป้องในการค้าแข้งในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะมวยไทยที่เขามีนักมวยไทยที่ชอบมากที่สุดก็คือรถถังจิตเมืองนนท์ที่โด่งดังมากในสหรัฐอเมริกาและยังเคยเดินทางมาฝึกซ้อมที่จังหวัดภูเก็ตเกือบสองปี ยัสซีนซูเอโกเป็นคนที่จัดการขอลายเซ็นของเลโอเนลเมสซี่บนเสื้อแข่งสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ก่อนที่จะส่งมาให้กับรถถังจิตเมืองนนท์เพื่อเป็นของขวัญพิเศษให้กับยอดนักมวยชาวไทยที่เขามีความคลั่งไคล้เป็นพิเศษซึ่งสร้างความประทับใจเป็นอย่างมากให้กับรถถังจิตเมืองนนท์ที่มีความฝันว่าสักวันจะได้เจอตัวจริงและยืนถ่ายรูปเคียงข้างกับลีโอเนลเมสซี่อีกด้วยนะครับเปิดเส้นทางศรีสะเกษอดีตแชมป์โลกชาวไทยกับโอกาสลุ้นลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นข่าวที่หลายฝ่ายจับตามองทันทีกับการที่เสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นไปได้ที่เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นจะเบนเข็มไปชกในมวยสากลสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอย่างไรก็ตามเส้นทางของอดีตเจ้าของแชมป์โลกชาวไทยนั้นไม่ง่าย แถมในรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ใช้การแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจว เจ้าตัวก็ไม่ได้เดินทางเข้าร่วมการแข่งขัน นั่นทำให้โอกาสครั้งแรกได้ปิดฉากลงไปแล้ว ส่วนโอกาสครั้งที่สองที่จะคว้าตั๋วโอลิมปิกจะเริ่มในช่วงต้นปีหน้ากับรอบคัดเลือกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง นั่นก็ต้องมาดูกันว่าสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยจะยอมให้กำปั้นชาวไทยวัย สามสิบหก ปีลงแข่งขันในนามทีมชาติหรือไม่ และโอกาสสุดท้ายก็คือการได้สิทธิ์เป็นนักมวยพิเศษที่ได้รับการคัดเลือกเหมือนที่เดอะแพ็กแมน แมนนี่ปาเกียว อดีตยอดกำปั้นระดับตำนานของชาวฟิลิปปินส์กำลังดำเนินการยื่นเรื่องหลังมีกฎสากลจากทาง ไอ โอ ซี ที่มอบให้โควต้าพิเศษให้กับนักมวยเพียง สี่ คนเท่านั้น สำหรับแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น เกิดเมื่อ แปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ตำบลแต้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษนั้นเคยชกมวยไทยมาก่อน ตั้งแต่อายุ สิบสาม ขวบ ในชื่อของวรวุฒิ วปศรีสะเกษ และวรวุฒิ สิทธิ์สายทอง ในสังกัด สิทธิ์สายทองที่กรุงเทพมหานครก่อนจะหันมาชกมวยสากลอาชีพในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยการเดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่น โดยพบกับอากิระยะเอะงางิ นักมวยเจ้าถิ่น ซึ่งศรีสะเกษนั้นเป็นฝ่ายแพ้น็อกไปในยกที่สาม จากกำหนดทั้งหมด แปด ยก ซึ่งต่อมายะเอะงางิยังได้เป็นแชมป์โลกในรุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของสมาคมมวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี เอ และแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ของสภามวยโลกอีกด้วย จากนั้นศรีสะเกษได้เข้าสู่สังกัดนครหลวงโปรโมชั่นของสุรชาติ พิสิทธิ์วุฒินันท์ โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือศรีสุขรุ่งวิสัย สมาชิกสว จังหวัดศรีสะเกษจึงได้รับการสร้างสรรค์อย่างแท้จริง โดยได้แชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก เอเชีย หรือ ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย มาก่อนในปี สองห้าห้าสี่ ความคืบหน้าล่าสุด ตะวันฉายขยับขึ้นเบอร์ สี่ ranking ONE คิกบ็อกซิ่ง หลังเก็บชัยชนะ สองไฟต์รวด สายดาราตะวันฉาย พีเคแสนชัย ราชันมวยไทย ที่ลองเบนเข็มมาชกคิกบ็อกซิ่ง สองไฟต์และสามารถกำชัยชนะรวด ส่งให้อันดับพุ่งรวด รั้งท้าชิงอันดับ สี่ ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ ณ เวลานี้สำหรับตะวันฉาย พีเคแสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทวัย ยี่สิบสี่ ปี ขวัญใจมหาชนที่เริ่มหาความท้าทายใหม่ด้วยการเปลี่ยนสายมาลองสไตล์คิกบ็อกซิ่ง โดยล่าสุดนั้นเพิ่งเอาชนะคะแนน เอกฉันท์เหนือโจณัฐวุฒิ นักชกมากประสบการณ์เพื่อนร่วมชาติในศึกวันไฟท์ไนท์ สิบห้า เมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานับเป็นชัยชนะที่สวยงามในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งไฟท์ที่สองติดต่อกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตะวันฉายเคยเปิดซิงในกติกาคิกบ็อกซิ่งบนสังเวียนวันด้วยฟอร์มอันร้อนแรงไล่แจกแข้งซ้ายอันเลื่องลือจนดาวิดคิเรียจอมเก๋าจากจอร์เจียถึงขั้นมีอาการบาดเจ็บที่แขนจนต้องขอยอมแพ้ในยกที่สามเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาทำให้ณปัจจุบันนั้นชื่อของตะวันฉายได้ทะยานเข้าสู่ทำเนียบผู้ท้าชิงตัวท็อปรั้งอันดับสี่ของแรงกิ้งรุ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหมายถึงโอกาสในการไต่บัลลังก์ขึ้นไปชิงเข็มขัดกับชิงกิส อัลลาซอฟ ราชันคิกบ็อกซิ่งชาวเบลารุสในอนาคตอย่างไรก็ตามแม้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดฮอตในกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่ก็ยังมีหลายสิ่งที่ตะวันฉายต้องศึกษาและเรียนรู้เพิ่มเติมอีกมากมายเพราะเจ้าตัวนั้นยอมรับว่าการชกในรูปแบบนี้ยังเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเขาถ้าเทียบกับมวยไทยที่ตัวเขาช่ำชองแล้วพร้อมประลองเชิงกับยอดฝีมือทุกรายคิกบ็อกซิ่งยังถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมประสบการณ์ผมแทบไม่มีเลย หลังจากนี้ก็ต้องเสริมความแข็งแกร่งและประสบการณ์รวมถึงเรียนรู้กติกาคิกบ็อกซิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกครับอีกอย่างผมรู้สึกว่าการออกอาวุธมันยังติดติดขัดขัดๆไม่พริ้วเหมือนตอนชกมวยไทยก็ต้องใช้เวลาพัฒนากันต่อไปครับ